หลังจากที่การเล่นของผมเล่นไปได้สักพักหนึ่งอยู่ดีคลิปมันก็กลายเป็นไม่อัดเสียงผมซะงั้นก็เลยเป็นคลิปเล่าย้อนหลังไปแล้วกันนะครับตอนต้นคลิปนี้ก็คือความเดิมตอนที่แล้วก่อนที่จะเป็นคลิป part สามอันล่าสุดนี้นะครับผมผมได้เล่นไปแล้วแต่ว่าเสียงมันไม่อัดครับก็เลยต้องมาบรรยายแก้เอาแล้วกันนะครับก็คือผมได้เดินทางต่อนะครับจาก part ที่แล้วนะครับไปที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านของฮอตโตะนะครับได้เจอทหารกับคุณวูฟเฟนนะครับคุณวูฟเฟนได้มาสั่งทหารว่าจัดการพวกเราซะอย่าให้ได้เจอตัวฮอตโตะนะฮะหลังจากที่ได้ต่อสู้กับคุณทหารไปแล้วคุณทหารก็บอกว่าอ๋อฮอตโตะอยู่ที่หาดอัศจรรย์ยังไงล่ะ แล้วเราก็ได้เดินตามหาหาดอัศจรรย์กันต่อไปนะครับผม ซึ่งเราได้เจอฮอตโตะที่หาดอัศจรรย์จริงๆแต่ตอนนั้นฮอตโตะกำลังต่อสู้กับทหารจนทหารล้มไปหมดแล้ว แต่ฮอตโตะเข้าใจผิดคิดว่าเราอ่ะเป็นทหารเหมือนกันก็เลยจะต่อสู้กับเราพอเราต่อสู้ไปสักพักนะครับจนฮอตโตะได้พ่ายแพ้ไป ฮอตโตะก็ได้รู้ความจริงมาอ๋อพวกเราอ่ะเป็นคนที่คิดแคทส่งมา ก็เลยกลับไปคุยที่บ้านของฮอตโตะนะครับผม หลังจากกลับไปคุยที่บ้านของฮอตโตะเราก็ได้รู้ว่าอ่าที่เก็บ ชิ้นส่วน ของดาบจอมราชันอันต่อไปอยู่ที่ไหน แต่ว่า พอเราได้รู้แล้วพอเราไปถึงสถานที่นะครับผมมันดันเข้าไปไม่ได้มันติดหนามครับผมเมื่อเราไปกระแทกมันก็จะกลายเป็นแบบว่า นั่นแหละฮะ คราวนี้เราก็เลยตามหาว่าจะเข้าไปยังไงแต่สุดท้ายก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเข้าไปยังไงนะครับผมก็เลย ยังไม่ได้เข้าไป หลังจากนั้นผมก็เลยได้ย้อนกลับมาเพื่อจะมาทำ side quest ก่อนนะครับผม การทำ side quest ของผมก็คือไปทำ quest ที่อยู่ในเมืองแรกนะครับเมืองของน้องแมว ก็คือเราได้ไปทำ quest ที่ชื่อว่าเนื้อนะครับผมของด็อกเตอร์เจคิด ก็คือแมวที่อยู่ที่นี่กลายเป็นมนุษย์หิวเนื้อไป เราหาวิธีที่จะช่วยด็อกเตอร์เจคิดนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่หิวเนื้อแบบบ้าคลั่งกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่สุดท้ายแล้วได้รู้ความจริงว่าด็อกเตอร์เจคิดนั่นแหละครับเป็น คนที่ รักษาทุกคนใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายคนที่รักษานั่นแหละเป็นคนร้ายก็คือด็อกเตอร์เจคิดอ่ะด็อกเตอร์เจคิดนั่นแหละที่เป็นคนบ้าคลั่งเนื้อซะเองนะครับ ก็เลยจัดการด็อกเตอร์เจคิดไปแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนได้นะครับ เป็นอีก side quest หนึ่งที่ผมไปทำนะฮะก็คือ side quest ที่อยู่ตรงริมน้ำ ก็คือมีหมา เป็นอาณาจักรหมานะครับมาบุก ที่เมืองของเรา แล้วทำให้ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับที่หน้าเหมือนจะเป็นแมวใช่หน้าเหมือนจะเป็นแมวหัวหน้าเมืองแมวนะครับผม ได้ สั่งให้เราไปทำเวทมาเป็นเวทสะกดรอยนะครับผมที่จริงมันเป็นเวทสะกดรอยแต่ว่าท่านเจ้าเมืองบอกว่าเป็นเวทคุ้มกัน นะครับ เราได้มารู้ทีหลังว่ามันคือเวทสะกดรอยเพื่อที่ท่านเจ้าเมืองจะไปสะกดรอยหาน้องแมวแต่ก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะเริ่มภารกิจนะครับได้มีน้องแมว มาพูดแบบอ้ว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 ห้องห้องห้องนะครับทำให้เราฟังไม่รู้เรื่องแต่เรามารู้ทีหลังว่าน้องแมวพวกนี้โดนคำสาปถ้าเราอยู่ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกจะโดนคำสาปให้พูดไม่รู้เรื่อง น้องแมวก็เลยไปหลบในถ้ำ แต่ว่าเราทำเวทอะเสร็จแล้วดิเราทำเวทแล้วเราก็เอาไปให้ เอาไปให้คุณหัวหน้าแมวซึ่งเราเอาไปให้คุณหัวหน้าแมวเราได้รู้ความจริงว่าที่เราเอาไปทำอ่ะมันเป็นเวทสะกดรอยก็คือหัวหน้าหัวหน้าแมวอ่ะก็คือหมาที่แปลงกายมาเป็นแมวแล้วก็จะมาจัดการแมวที่เหลือเราก็เลยตามหาแมวที่เหลือนั้นโดยพบเบาะแสให้เดินตามไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่งนะฮะแมวที่เหลือที่อยู่ในถ้ำก็บอกให้เรารู้ความจริงทั้งหมดแล้วเราก็เลยปกป้องทุกคนนะครับผมโดยการไปจัดการกับน้องหมาเมื่อกี้จนสำเร็จเรื่องก็มีประมาณนี้แหละครับผม อ้าวแล้วครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Cat Quest นะครับผมหลังจากที่คลิปที่แล้วที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะฮะเพราะว่าเสียงมันไม่ได้จริงฮะ มันอยู่ดีมันก็ไม่อัดเสียงให้ผมมา อ่าลืมบอกไปว่าคลิปที่แล้วผมเล่นจอยนะฮะน่าจะเป็นปัญหาที่จอยนี่แหละมันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถอัดเสียงได้เพราะว่าอยู่ดีจอยมันเปลี่ยน driver เองมั้ง quest level สิบครับผมอันนี้เป็น side quest นะ ผมจะลองมาทำ side quest บ้างนะครับผมแล้วก็ได้ชุดมาใหม่นะฮะยังไม่ได้บอกนี่เรามีชุดบวกเลือดโคตรเยอะ แล้วเราก็ใส่เป็นคาถาน้ำแข็งให้น้องแมวนะที่เหลือน้องหมาก็เหมือนเดิม โอเคมาเริ่มทำ side quest กันเลยครับผม side quest โอเค ฝ่าบาท ท่านช่วยกรุณาตามหาเวทมนต์โบราณได้ไหม จัดไปดิ งั้น สิ่งที่เราต้องการก็คือเสื้อโค้ทล่องหนซึ่งจะทำให้ผู้สวมใส่ล่องหนหายตัวได้ทีเดียว พวกเราส่วนใหญ่นั้นหวาดกลัวเกินกว่าจะออกไปเสี่ยงข้างนอกนะ ดังนั้นเสื้อโค้ทนี้จะช่วยให้เราซ่อนได้อย่างยอดเยี่ยม อ่าฮะ ปู่นักเวทน่าจะรู้เรื่องนี้นะแต่เขาไม่ตอบคำถามของเราอ่ะ เขาเพิ่งออกไปประชุมลับในที่ไหนสักแห่งในป่าใกล้ๆนี่แหละ ราชาผู้กล้าหาญของข้า ถ้าท่าน ฟังและจดโน้ตไว้หน่อยได้ไหม ป่าลึกเหรอครับป่าลึกไอเวลเก้าสิบนั่นนะเข้าไปทำอะไรวะนะ อุ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้โอเค เฮ้ยคุยอะไรกันวะ stealth ฟังได้ปะ อยาก stealth ฟังจังเลย วัยรุ่นตัวหนึ่งอ่ะ ต้องการหาเสื้อโค้ทล่องหนน่ะนะ แต่โค้ดนั้นน่ะเป็นสมบัติของ Ancient Mage และมีเพียงเขาที่รู้ว่าโค้ดนั้นอยู่ที่ไหนนะ Ancient Mage เหรอครับ ที่ค้นพบเวทมนต์กาลเวลาเหรอเขาหายสาบสูญไปนานแล้วนี่ บางทีเขาก็ชอบไปติดอยู่ที่ขอบเขตที่ถูกแช่แข็งอะนะ ของเวลาที่ถูกแช่แข็ง ข้าว่าข้าได้ยินเสียงบางอย่าง ข้างนอกอะปลอดภัยไว้ก่อนไหม เฮ้ย เอานี่มาไล่ใส่เราอะนะ โอ้โห ยังกาก โอ้โห เอาอะไรไม่มาไล่ เอาโกเลมมาสักสิบตัวถึงจะไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มโหด เฮ้ย ไอ้หมอนี่แพ้น้ำแข็งนะ งั้นเพื่อตามหา Ancient Mage เราต้องดูก่อนว่าอาณาเขตเวลาอยู่ที่ไหน ที่เขาติดอยู่อะ แต่จะทำยังไงล่ะ ข้าได้ยินว่ามีวิธีอยู่ ทันทีที่รู้ว่าขอบเวลานั่นมีอยู่จริง มองเข้าไปยังที่ที่มองออกมา แล้วท่านจะหาทางเข้าเจอ ทางที่มองอะไรนะ แค่ระวังไว้นะ แค่ระวังไว้อีกแล้วเหรอเสกอะไรมาอีกแล้วครับพี่ อุ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ อ๋อมานาข้าหมดแล้ว ยังไงก็เถอะ แต่ข้าขอบอกไว้ก่อนว่ามันอันตรายเกินไปนะ แบบเจ้าฟังนะเด็กๆมิลเนอร์ ว่าบอกให้พวกเขาถอยออกไปห่างๆนะ แน่นอน ตอนนี้พวกเราควรถอยแล้ว เรียบร้อย สเตลฟังเป็นไงล่ะ หวังว่าพวกนั้นจะฟัง อะไรที่ถูกลืม ก็ควรถูกลืมอยู่เช่นนั้นแหละ ป่าหายเฉย โอ้โห คือป่าต้นไม้นี่คือเวทมนต์เหรอครับ แต่ว่าขอบเขตเวลากันเหรอ ตั้งแต่ตอนแรกนะที่มันคุยกันเรื่องเวลาน่ะ เราจะได้รู้เลยครับผม ขอบเขตเวลาคืออะไร ฝ่าบาทท่านกลับมาแล้ว ท่านท่านได้จดบันทึกอะไรไว้ไหม อ่ะ เอาโน้ตไป งั้นเพื่อตามหาเสื้อโค้ทเราต้องหา Ancient Mage ให้ได้ก่อนสินะ และเพื่อตามหา Ancient Mage เราต้องมองหาที่ที่มองออก อ่า มองหาที่ที่มองออกไป ที่ที่มองออกไปแล้วจะเจอทางเข้า อะไรคือที่ที่มองออกไปวะ มองออกไป มองออกไป มอง มอง มองวิวทิวทัศน์ยังไงล่ะ มองอะไรวะ ราชาของข้า นั่นไงล่ะ ท่านต้องไปที่จุดชมวิวหน้าแมว ข้าเชื่อว่าท่านต้องกลับมาพร้อมกับเสื้อโค้ทล่องหน จุดชมวิวหน้าแมว จุดชมวิวหน้าแมวคือที่ใดครับผม ขอเปิดแมปแป๊บ มันเปิดยังไงนะลืมละ เอ้า ที่เดิมตรงนู้นเลยนี่ ตรงที่เราไปกับคิดนะครับ หมู่บ้านชาวประมงระยา จุดชมวิวหน้าแมวถึงแล้ว อ๋อ เจ้าได้เปิดทางเข้าตามหาวงเวทแล้วมันจะอ่ามันจะพาเจ้ามาหาข้า ตามหาวงเวทอยู่ในดงโอ้เจอละ เอ๋ อุ้ยคิดตันไอ้นั่นนี่หว่า เอานี่แค่ Ancient Maid เหรอ น่าจะเป็นผู้หญิง ทำไมพวกชาวเมืองถึงเกลียดเวทมนต์เรา เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทุกคนต่างกลัวอะไรก็ตามที่มันไม่เหมือนเขาอะนะ เราก็แค่ต้องรอไม่แน่วันหนึ่งพวกเขาอาจจะเข้าใจ อุ้ย อุ้ยมีมีตัวเฝ้ามีตัวเฝ้าเฉยมีตัวอ้าว นึกว่าจะไม่ทำอะไรยืนแน่งยืนนิ่งอยู่ เอาแล้วยังไงยังไงครับยังไงเปิดเวทไปครับจังหวะนี้อ้าวอย่าละนิ่งไปแล้ว ข้าจะกลับไปยังเวลาที่ถูกเริ่มต้นและทำลายจุดเริ่มต้นของ การกำเนิดเวทมนต์ทั้งหมด นั่นน่าจะช่วยหยุดการแบ่งแยกถ้าไม่มีเวทมนต์ก็ไม่มีใครเกลียดกัน แต่ทฤษฎี เวทมนต์เวลา ของเจ้าน่ะมันอันตรายเกินไป แต่เอาเถอะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันไงล่ะ Ancient Maid กับท่านผู้เฒ่า เจ้าโอเคไหม เจ้าบาดเจ็บ เพราะชาวแมวอีกแล้วกันเหรอ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ มันควรจะจบลงสักที เราต้องทำให้เสร็จคาถากาลเวลาเนี่ย แต่เวทมนต์กาลเวลาอะไรอะไรก็ผิดพลาดได้ เราก็แค่ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นน่ะ เฮ้ยกระพริบว่ะ อ้าวหาย หายไปไหน อุ้ย มีตัวเพิ่มครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลบ จับปั๊บปุ๊บปุ๊บ ผมไม่จริงไม่จริงไม่จริงเก่งขนาดนี้มาถึงเรา เราเวลเกิน เดี๋ยวเจ้าไม่ควรจะทำอย่างนี้มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานะ ช้าไปแล้ว เมื่อข้าก้าวผ่านจุดตรงนี้แล้วข้าก็สามารถแก้ทุกสิ่งได้ ยา อ้าว มีบางอย่างผิดพลาดคาถานี่มัน มีอะไรผิดพลาดไปนะ มันมันเกินความสามารถของข้าไปแล้วข้าทำมันไม่สำเร็จ ทำไม นี่จะช่วยเราได้ได้โปรด ข้าขอโทษ ข้าพยายามจะช่วยเจ้าแล้วนะ ข้าเพียงแค่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรานักเวทอะนะ ช่วยข้าด้วย ข้าขอโทษจริงๆ ไอ้ชิเบตไปไหนแล้วอะ อ๋ออยู่นู่น ไม่เดือดตัวติดเดียวอะ อ่ะหน้าใหม่ เจ้ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วคริสตัลพวกนั้นเป็นความทรงจำของข้านะ เจ้าเพียงช่วยให้ข้าจำเรื่องบางอย่าง ด้วยการปลุกมันขึ้นมา ใช่ข้าลืมมันไปหน่อยแล้ว หลังจากที่ข้าติดอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานาน แถมยังเสียเวทมนต์ไปเกือบทั้งหมดด้วย ดูสิข้าตอนนี้ตัวเล็กลงชิบหายเลย อืม แต่เมื่อเจ้าอ่าแต่เมื่อเจ้าหาข้าพบในที่สุดทางออกก็ปรากฏขึ้น บางทีข้าจะเรียกความทรงจำเวทมนต์ของข้าคืนได้เมื่อออกไปนะเจอกันข้างนอกนะ เราก็ต้องออกตามไปจ้า วิชินเมดตัวอย่างเล็กเลยครับ ขอบคุณที่พาข้าออกมานะเอาเอานี่ไปเถอะ หมวกนักเวทว่ะ ข้าต้องใช้เวลาในการรื้อฟื้นความทรงจำอ่ะ ข้าจะอยู่แถวนี้แหละ อ่าไว้มาหาข้าใหม่อีกครั้งนะ หาเลยไม่ได้แหละ เวลสิบเก้าครับผม จัดดีฮะเราเวลเยอะ เฮ้เจ้าสองตัวน่ะข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีเสื้อโค้ทล่องหนอยู่นะ แต่ว่ามันถูกขโมยไป เจ้าช่วยเอามันกลับมาหน่อยได้ไหม เราอยากได้เหมือนกันนะ โอ้เจ้าตามหาเสื้อโค้ทได้งั้นเหรอข้าไม่รังเกียจที่ยกให้เจ้าหรอกนะ ข้าเก็บมันไว้ในหีบสมบัติที่ล็อกอยู่แต่ว่าหีบนั้นถูกขโมยไปโดยพวกโจรเมียว เมียวรกตคืออะไรนะ พวกเขาหลบซ่อนอยู่ในถ้ำอุ้งเท้าอ่ะแต่ว่านั่นก็นานมาแล้วนะ ไปดูหน่อยไหมว่าพวกนั้นยังอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ถ้ำอุ้งเท้าเหรอครับจัดไปดิครับผมจะตามหาเพื่อเอาเสื้อล่องหนมาให้ท่านเด็กครับ พูดอะไรวะเนี่ยวันนี้ วันนี้เป็นหวัดติดจมูก พวกเจ้าเป็นนักล้วงที่บอสจ้างมาหรือเปล่านะ เยี่ยม เยี่ยมเบย เยี่ยมเบยเนี่ยนะ เรากำลังจะย้ายรัง บอสรอเจ้าอยู่ที่นี่ ปลายถ้ำน่ะ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะเข้าถ้ำเราต้องเคลียร์มอน ไม่งั้นมันเข้าไม่ได้ มอนแค่นี้ก็ยังเข้าไม่ได้ ไหนท่านบอส เขาไปจ้างใครมาเนี่ย โอ้โห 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาสัก เอาสักจุกเลย เฮ้ย ถึกอยู่นะ ถึกอยู่นะ ทำเล่นไป โอเค เราจะจุกไปนะครับผม โอ๊ย เดี๋ยววัดจะ โทษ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  จอยลั่น จอยลั่น เดี๋ยวเราเจอกับหมวกเหล็กอัศวินครับผม เอาฮีนก่อนได้ไหม มันนานไม่พออ่ะ อุ้ยไม่เข้าเลย พอน้ำแข็งเหมือนกันไม่เข้าเลยฮะ เอาแล้วไง เวน้ำแข็งเหมือนกันอีก เราต้องปล่อยให้น้อง ฟุตฟิตเราจัดการฮะ ฟุตฟิตจัดการให้หน่อย เขาตีไม่ได้แหละตัวเอง โอ๊ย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  ฟุตฟิตตีตีเออ แล้วเราไปยืมรับ damage ทำไมวะเนี่ย คือยิงใส่เลยครับผมไม่สนใจใครทั้งนั้นนะครับผมยิวได้ สบายมาก อันนี้น่าจะ warp กลับ โอ้เราเจอดงอะไรวะเนี่ย โอ้เยอะจัด เราติดอยู่ที่นี่ ช่วยเราให้รอดจากปากเหยี่ยวปากกาแถวนี้หน่อยเถอะ ขอร้องละ อ้าว ออกมาไม่ได้ซะงั้น The fuck อย่านะ เอาดิ เอาดิ สายโจมตีระยะไกล เล่น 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 แล้วก็ฟาร์มสายฟ้า เออ มาดิครับ อู้เจ็บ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  แรงจัด แรงจัด แรงจริงประหยัดจริง ใจนะ แต่ว่าช้าไปแล้วล่ะ เราย้ายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อ้าว นี่หีบไง เออ ก็ทุกอย่างนะนะ ยกเว้นหีบสมบัตินั่นน่ะ อ่า เจ้าวัตถุโบราณนั่นไม่ยอมเปิดออกเลยอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงอ่ะ ขอได้ปะ เฮ้เฮ้เฮ้ถอยถอยถอย เออ มันยังเป็นของเราอยู่นะ จะเอาไปเฉยๆไม่ได้นะเว้ย อ้าว ถ้าเจ้าอยากได้แล้วก็ เตรียมตัวหน่อยละกัน เพราะเราแข็งแกร่งมาก ไหน เจ้าอ่ะ มาดิ เออเออทำไมมามาทำไมมาไม่เข้ามาสักทีล่ะ อะไร อ่า การเคลื่อนไหวของเจ้านั้นแถมยังกล้ามปูนั่นอีก เอาไปเลย อะไรวะนั่นน่ะกลัวความแข็งแกร่งของเราแม้กระทั่งดูแค่ภายนอกก็วิ่งหนีกันหมดแล้ว ว่า อะไรวะเราก็นึกว่าจะเอาเรื่อง คือแบบง้างแล้วเมื่อกี้ง้างละแต่ว่าเจอกล้ามปูแล้วเข้าไปหนีเลยฮะ เฮ้ยคาถาฮิวเวลหก ได้แต่คาถาฮิวสุดๆไปเลย กลับมาเถอะ ไปครับเราได้หีบสมบัติมาแล้วครับไปหา คนอะไรนะ Ancient Mage สวัสดี Ancient Mage เยี่ยมมาก นี่แหละที่ข้ารู้สึกว่าพลังของข้ากำลังเอ่อล้นอยู่ เฮ้ยหรือว่าเก็บพลังไว้ในหีบนี้ด้วยเหรอ ว้าวตัวเท่าเดิมแล้ว อ่าข้าเริ่มจะจำเรื่องราวต่างๆได้แล้วแหละ อืมแต่จำไม่ได้ว่าเปิดหีบยังไงดิอ้าว แต่ตอนนี้อ่ารับนี่ไปก่อนแล้วกัน เสื้อนักเวท ขอบใจมากแล้วมาหาข้าอีกครั้งนะข้ามั่นใจว่าคราวนี้ข้าจะมีคำตอบมากขึ้นแหละ เดี๋ยวมาหานะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเรียบร้อยละไปหาเลยแล้วกัน เฮ้ยยี่สิบสองครับเฮ้ยเลเวลสามสิบอ่ะยาวๆอ่ะ ข้าจำได้แล้วคาถาเหมียวเดอร์ของข้าสามารถเปิดกล่องได้ได้โปรดไปกู้คืนมันด้วยกู้คืน ใช้คำว่ากู้คืนเหรอไปเอามันมาด้วยอย่างเงี้ยดู คาถาที่ อยู่อ่าคาถาอยู่ในขอบเขตเวทมนต์ส่วนตัวของข้าข้าอยากจะให้เจ้าไปที่นั่นนะแล้วไปเอามันออกมาหน่อย ข้าจะได้เวทมนต์เพื่อปลดผนึกทางเข้าให้ แล้วก็ไม่เข้าไปเองด้วยนะ โอ้ มันเป็นเขาวงกตหน่อยนะ แต่แค่ตามคบเพลิงไปก็พอ ถ้าจำไม่ได้แล้วก็มันมีทางลัดอยู่รอบๆนะหูตาไวเข้าล่ะ แม่ไอเรื่องสำรวจแบบนี้ไว้ใจของเหมียวด้วยนะครับผม What the fuck โอ้โหคาถาคาถาเหมียวเด้อ แป๊บนึงนะ นี่ไงมันมีลูกศรปะ อ้าว สวัสดีจ้า ไม่เจอกันนานน้องกำปั้นอ่ะ คือให้ตามไอ้นี่ไปอ่ะ เราไปเลยดีกว่าปะ อยากไล่เวทด้วยอ่ะเดี๋ยวเฮ้ย อยากเก็บโอ้ยโหแรง แรงมากแต่เราเลือดเยอะครับเราใส่เสื้อเพิ่มเลือดแต่เมื่อกี้ได้เสื้ออะไรมานะ ไหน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  เสื้อเสื้อเสื้อมันเป็นหน้าถัดไปไงอ๋อ เอาได้ โอ้โหจะลบลบเลือดโคตรเยอะอะแต่เพิ่มพลังโจมตีเวทแค่สี่เองอะ ไม่เอาไม่เอาเสื้อเราบุกเลือดเยอะมากครับผมเน้นแท้งเน้นแท้งแต่เป็นตัวโจมตีระยะไกลนะ มาดิไอ้นั่นอะ เสพเสพเสพพลังเวทน้ำแข็งเออเอาดีฮีนไปด้วยเอาถึกถึกแล้วไงถึกแล้วไงใจมา
Two thousand years later.
ตอนนี้แบบ ถึงแล้วอะครับ ได้แล้วคาถาเหมียวเด้อ โอเคว้าผมมาให้เลยดีนั้นไม่ให้วิ่งกลับมาด้วยอะ <coughs> นี่แหละเมียวฮ่าฮ่าข้ารู้สึกได้ถึงพลังเลยแหละ พลังของข้าเกือบจะสมบูรณ์แล้วโอ้นี่รับคาถาของข้าไปสิอ้าว อยากได้เหมียวเดื้อสวยกว่า มาหาข้าทีหลังนะ อ่าซ่อนก่อนซ่อนก่อน อาจจะได้รู้ว่ามาทีหลังโอเคมาละ เจ้าเปิดหีบสมบัติแล้วใช่ไหมเจ้าอยากได้เสื้อโค้ทหรือเปล่า อยากได้มากๆ Ancient Mage ให้คุณดูเสื้อโค้ทล่องหน โอ้ช่างใสซื่อจริงๆเลยเจ้าคิดว่า ข้าจะให้โค้ดนี่แก่เจ้าง่ายๆงั้นเหรอ อ้าว ข้าคือกรินเดเมียว กรินเดลเมียว และข้าจะใช้เสื้อโค้ทนี่เพื่อแก้แค้นเมียวบันดอ กับเมียวบันดอนี่รู้เรื่องเบิ้ลเบิ้ลดอเนี่ยรู้ละรู้ละใคร งงเหรอ หนึ่งในคิตตันความทรงจำอ่ะถูกแทรกแซงจำได้ไหม แต่เมื่อข้าจำทุกอย่างได้แล้วข้าจะแสดงให้เจ้าดูเอง เอ้าเปลี่ยนคิตตันเหรอ ขอดูความทรงจำหน่อย ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการลบการมีอยู่ของเวทมนต์ลงใช่ไหม ถ้าหากว่าข้าใช้เวทมนต์กาลเวลาเพื่อกักเจ้าแมวทั้งหมดไว้ในขอบเขตกาลเวลาที่ถูกแช่แข็งแทนล่ะ พวกเขาจะต้องระหกระเหินเร่ร่อนไปตลอดกาลเลยนะ เดี๋ยวเจ้าจะลงโทษพวกมักเกิลมักเกิล เจ้าจะลงโทษพวกมักเกิลไร้เวทมนต์ไม่ได้นะเจ้าเอาชนะความชั่วร้ายไม่ได้คุ้นๆนะเหมือนมักเกิลมันมาจากเรื่องอะไรนะแฮลงแฮเลอร์อะไรนะ พวกนั้นปฏิบัติกับเจ้าไม่ดีเช่นกันเหมียวบันดอ เราต้องการเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลง เราไม่ควรต้องการเป็นฝ่ายเปลี่ยนแปลงแค่ฝ่ายเดียวนะ เจ้าทำแบบนี้ มันจะดีจริงๆเหรอ ข้าเพียงจะพยายามที่ช่วยเราเท่านั้นแหละ เจ้าก็รู้นะ อืม เหมียวเบิลดอ double แหละ หลังจากนั้นเหมียวเบิลดอทำลายคาถาของข้าและกักขังข้าไว้ในขอบเขตแทน ถึงเวลาทวงหนี้แค้นแล้ว เขาต้องอยู่ที่สำนักงานแน่ๆเลย เอ้า ไปที่สำนักงานแล้ว เอ้ย ไปช่วย เดี๋ยวเหมียวเบิลดอ ก็คือจะทำลาย จะทำลายน้องแมวแบบคนบริสุทธิ์แหละ เหมียวเบิลดอ เหมียวเบิลดอก็เลยต้องแบบว่ากักเอาไว้ก่อน กักไว้นานโคตรแล้วลืม เหมียวเบิลดอ โอ้นักเวทนี่ไง น่าจะเหมียวเบิลดอ ฟังน่าจะเด็กน้อย อะไรอ่านไม่ทันกดผิด ราชาของข้า ท่านปล่อยกรินเดเมียวออกมากันเหรอ เขาส่งพลังมากนะ ข้าต้อง อ่ะจะทำอะไรหรือปู หรือว่าจะเรียกว่าเหมียวบันดอนี่ล่ะ เอาชนะข้าไม่ได้หรอกนะ ไหน ว้าว มาแล้ว กินเดเมียว เจ้าเด็กฝึกหัดของเจ้าร่วมมือกับข้าไงล่ะ ร่วมมืออะไรเราไม่ได้ร่วมมือ อยากได้เสื้อล่องหน อ้าวไม่ใช่เราเหรอ ไอ้สองตัวนี้ <laughs> โอ้สปายสุดๆ อะไร เจ้าสองตัวพระราชา กลัวที่จะเข้ามาใกล้ๆข้างั้นนะ ใครกลัวฮะ ใครกลัวมาดิ ไล่เวทชัยไปทีนึง กินเดเมียวสวมเสื้อโค้ทล่องหน อ้าว ดูสิว่าจะต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นยังไงเดี๋ยว <laughs> คือเสื้อโค้ทมันล่องหนตัวล่องหนจริงแต่คาถาไม่ได้คุมด้วย the fuck เอาดิเล่นดิ โอ๊ย อะไรเราอะไรเราไม่ได้กินไม่ได้กิน ที่ผ่านแล้วก็ติดกด โอ แล้วดิ ติดกด โอ มาจากเกมไหนนะอย่ารู้นะ จุกรัวจุกจุกก่อนแป๊บนึง ยังไงยังไงยังไง เอ้าน้ำแข็งไป เดี๋ยวนี่แน่สายฟ้า นี่เป็นไงล่ะ คุณหยิบเสื้อคนล่องหนที่ตกอยู่มา กระทากระทาเดเมียว เอ้า easy เลยบอก โอ้โหเวลสิบมาเจอกับเวลสาม สามสอง เออข้าควรจะทำลายเขาตั้งนานแล้วนะ แต่ข้าก็ได้แต่วิ่งหนีจากภารกิจหน้าที่นั้น สุดท้ายการวิ่งหนีก็วนมาจุดจุดเริ่มต้นแห่งความเกลียดชัง อย่างเช่นสงครามนี่ไงล่ะ คุณยื่นเสื้อโค้ทล่องหนให้แก่ปู่นักเวท อ๋อเราไม่ต้องการมันหรอก จะไม่มีการวิ่งหนีอีกแล้ว เราจะต่อสู้จนกว่าจะจบลง ใช่ไหมล่ะ ฮ่า ราชาคุณเก็บเสื้อโค้ทเอาไว้เถอะ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของท่าน ขอให้โชคดี คุณได้เสื้อ <laughs> โอเคขอบคุณเสื้อโค้ทล่องหนไม่มี skin ไม่มี texture อะไรทั้งนั้นอะเสื้อโค้ทล่องหนไหนไหนไหนดูสิ นี่นี่นี่คาถาโอ้โหแล้วบวกเวท โอ้โหลดเลือดลดเลือดครึ่งหนึ่งอะแต่บวกเวทอีกยี่สิบห้าโคตรแรงอะ ถามว่าจะเน้นเวทไหมฮะลดพลังชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือเสื้อเสื้อบางมิน่าล่ะ กินเดเมียน ไม่น่านะกินเดเมียนถึงแบบเลือดแบบถ้าไม่มีเราตีก็เดือดตายแล้ว เสื้อโอ้โหเสื้อเราคน บวกอะไรไม่บวกกันเลยโอ้ย โอ้ยน้องแมวเหลือแต่หัว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาใส่เสื้อเดิมเรานี่แหละเราเน้นเลือด จะเหลือสามร้อยนะถ้าใส่อันเนี้ย แต่พลังเวทโคตรเยอะเลยครับ เอาละ โอ้ทำถอดออก เลือดเหลืออยู่แปดสกิลเดียวก็ตายแล้วมั้ง งั้นก็ คลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าครั้งหน้าเราจะไปภารกิจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะบางที่ผมขออาจจะไปฟาร์มก่อนนะเพื่อจะดูว่ามันจะมีแบบพลังที่แบบว่าสามารถเข้าไปในภารกิจหลักได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราต้องการเข้าไปที่ภารกิจหลักน่าจะต้องเดินอ้อมทะเลไป ซึ่งภาคแรกของเราน่ะมี skill ที่สำหรับสาวเราสามารถเดินบนผิวน้ำได้ skill เท้าเบา skill ย่องเวอ่าย่องย่องย่องน้ำย่องอะไรวะลืมละมันเรียกว่าอะไรวะ นั่นนะฮะ เราจะทำการไปหาก่อนว่ามันต้องใช้ภารกิจไหนเดี๋ยวผมจะกลับมาใน part ต่อไปแล้วกันนะผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม อะไรดีวันเนี้ยฮิวแล้วกัน